เราจะไปเรียกร้องหรือขอร้องเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยาก เชื่อว่าผมทำให้เขาเห็นดีกว่า เปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อน มันก็จะสามารถเปลี่ยนโลกได้ ด้วยความที่เราอยู่กับงานพวกนี้ มันทำให้เราเหมือนเราปลูกจิตสำนึกให้ตัวเองอะฮะ ถ้าเราไม่เก็บสักคนเนี่ย เขาจะไปอยู่ตรงไหน เขาจะไหลไปท่อระบายน้ำไปตันไปติดตรงนู้นตรงนี้ เอาง่ายๆแค่ถุงพลาสติกอุดปากท่อเนี่ยน้ำก็ไม่ไหลลงละ เราอาจจะไม่ได้เอาตรงนั้นไปแปรรูปหรอก แต่เราแค่เอาไปทิ้งถังขยะแค่นั้น มันก็เหมือนปลูกจิตสำนึกของเราไปในตัวด้วยครับ ถ้าย้อนไปในขั้นตอนแรกที่เราแยกขยะครับ มันเหมือนกับเราเห็นมูลค่าของเขา เราเพิ่มมูลค่าให้กับเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าเราแยกขยะออกมาให้เห็นแต่ละประเภทแต่ละชิ้นแต่ละชนิดอย่างเงี้ย ทางบ้านผมเนี่ยก็มีการแยกขยะกันอยู่แล้วภายในบ้านนะฮะ มันทำให้เรามองเห็นชัดมากขึ้นว่าขยะเนี่ยมันมีกี่ประเภท มันมีอะไรบ้าง มันมีทั้งขวดพลาสติก ทั้งกระสอบ ทั้งถุงพลาสติก ทำให้เรามองเห็นมากขึ้นว่าเราสามารถเอาตรงนี้เอามาทำอะไรได้บ้าง และด้วยพื้นเพเดิมที่ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าอยู่แล้ว มาก่อนทำแบรนด์เสื้อผ้านะฮะ ก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับการตัดเย็บมาก่อน ก็เลยลองจับตัวเนี้ยเอ๊ะมันควรที่จะมาเป็นอะไรได้บ้าง การที่เอากระสอบมา มา มาทำเป็นกระเป๋าหรือ reuse หรือ recycle มันอย่างเงี้ยฮะ มันมีอยู่ทั่วโลกเลย แต่ว่าเรามองว่ามันขาดดีไซน์ เราก็เลยจับดีไซน์เข้ามาใส่ให้เขาคือผมใช้คำว่า sack item เนี่ยก็คือก็คือตรงตัวเลยคือเขาคือกระสอบ ส่วนวัสดุ cover ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นโรงงาน พี วี ซี เป็นเศษเหลือจากโรงงานนะครับผมที่เขาไม่ใช้แล้ว เราก็จะได้มาเยอะพอสมควร เราก็มาเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับเขาการใช้พลาสติกไม่ได้ผิด ผมมองว่าพลาสติกเนี่ยถูกถูกนำมาแก้ปัญหา แต่เราควรที่จะมองหาวิธีจัดการกับเขาดีกว่า ว่าเราจะจัดการกับเขายังไงครับผม การที่ผมมองว่าผมเอาส่วนหนึ่งของของพลาสติกที่เหลือใช้เนี่ยเอากลับมาทำตรงนี้ได้เนี่ยผมว่ามันก็ช่วยลดทั้งขั้นตอน ช่วยลดทั้งทั้งพลังงาน ช่วยทุกทุกอย่าง ไปดูตัวอย่างของต่างประเทศนะครับ ว่าการกำจัดขยะเขายังไง การปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไง อย่างห้างสรรพสินค้าในสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยฮะเขาก็จะมีตู้แยกขวดเลย ว่าเป็นขวดใสขวดขุ่นขวดประเภทไหน ถ้าพูดกันไม่ได้มันก็ต้องทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ให้มันเป็นระบบขึ้นมา คือมันมีตัวอย่างให้ดูอีกเยอะมาก ถ้ามีตรงนั้นอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลก็ได้ คือเขาอาจจะเป็นตัวแทนส่วนหนึ่งที่ที่ที่ช่วยตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่ามันเปลี่ยนได้ เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆก่อน การลดการใช้หลอด ลดการใช้ถุงพลาสติก เริ่มจากขั้นตอนเบสิกแรกๆเลยนะ คือเราอาจจะบอกทุกคนไม่ได้ แต่ถ้าเราเป็นตัวตัวกลางในการอ่าเป็นเป็นสื่อให้กับทุกคนได้อะนะฮะ อย่างน้อยๆ ถ้ามีคนนึงทำเหมือนเราอ่ะ มันก็ช่วยช่วยลดไปอีกนิดนึงละ และแล้วถ้ามีสองคนหรือสิบคนหรือร้อยคนทำเหมือนเรา มันก็จะลดได้มากขึ้น ต่อให้ยังมีคนที่ใช้ เราก็ยังมีคนที่ลดครับผม มันผมว่ามันมันจะ balance กันนะฮะเราจะไปเรียกร้องหรือขอร้องเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากที่จะให้ใครบางคนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนมาเหมือนเราได้มาแนวคิดคล้ายๆกับเราได้นะฮะผมเชื่อว่าผมทำให้เขาเห็นดีกว่า ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้แล้วมันเปลี่ยนได้จริงๆ เปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อน มันก็จะสามารถเปลี่ยนโลกได้ มันอาจจะดูยิ่งใหญ่นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าทุกคนคิดอย่างเงี้ยมันยิ่งใหญ่จริงๆ เปลี่ยนเราเปลี่ยนโลก
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด